นั่งทำงานนานๆ แล้วมีอาการปวดที่คอบ่าไหล่และจะทานยาอะไร บางคนก็ยังนิยมใช้ไดโคลฟีแนคอยู่ รับประทานหลังอาหารทันทีเลยจะดีมากๆ การดูดซึมของตัวยาเข้าสู่กระแสเลือดก็จะค่อนข้างน้อยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในรายการหมอยามาตอบ เคยไหมคะ ที่เราเวลาที่ต้องนั่งทำงานหน้าคอม หรือนั่งทำงานนานๆอยู่ในท่าเดิมนานๆ แล้วมีอาการปวดที่คอบ่าไหล่หรือแม้แต่ในสะบัก เราจะมีวิธีการรักษาอย่างไร และจะทานยาอะไร รอติดตามชมนะคะ ก่อนจะเข้าไปชมคลิป ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเข้าไปชมกันเลยค่ะ อาการปวดกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่สะบักนะคะ น่าจะเป็นปัญหาสำหรับหลายๆคนเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานในออฟฟิศต้องนั่งหน้าคอมนะคะ หรือแม้แต่บางคนที่เล่นโทรศัพท์มือถือนานๆ ก็อาจจะทำให้เกิดอาการเหล่านี้ได้นะคะ รวมไปถึงคนที่ต้องนั่งอยู่ในท่าเดิมนานๆนะคะ ก็จะทำให้เกิดอาการปวดตึงเกร็งกล้ามเนื้อบริเวณคอบ่าสะบักได้นะคะ หรือแม้แต่ในบางคนก็ทำให้เกิดอาการชาได้ค่ะ เมื่อไปหาหมอส่วนใหญ่คุณหมอก็จะบอกว่าเป็นกล้ามเนื้ออักเสบ หรือมีกล้ามเนื้อเกร็งทำให้เกิดอาการปวดเหล่านั้นขึ้นมาได้ค่ะ ซึ่งการดูแลตัวเองเพื่อที่จะให้หายขาดจากอาการเหล่านี้ ก็ควรที่จะเริ่มต้นจากการที่กำจัดสาเหตุค่ะ สาเหตุนั่นก็คือการที่เรานั่งอยู่ในท่าเดิมนานๆ ซึ่งท่าที่เรานั่งนั้นอาจจะไม่ถูกต้องเหมาะสมนะคะ ก็คือจะต้องมีการจัดท่าทาง จัดโต๊ะ จัดเก้าอี้ ให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องเหมาะสม เพื่อที่จะทำให้กล้ามเนื้อคอบ่าสะบักเราไม่อยู่ในท่าที่ทำให้เกิดการตึงตัวนะคะ และการลุกขึ้นเดินบ่อยๆ ก็จะช่วยทำให้อาการเหล่านี้เป็นได้น้อยลง หรือว่าทำให้เกิดอาการได้ช้าลงค่ะ เช่นควรที่จะมีการเปลี่ยนอิริยาบถทุกๆ 30 นาที ก็คือจะต้องมีการลุกขึ้นเดิน อาจจะเดินไปเข้าห้องน้ำเดินไปดื่มน้ำก็จะช่วยให้อาการเหล่านี้ผ่อนคลายลงได้ค่ะ ส่วนยาที่จะช่วยให้อาการเหล่านี้นั้นดีขึ้นนะคะ ก็คือจะเป็นยาที่ช่วยลดอาการปวดนั่นเองค่ะ อันดับแรกถ้าปวดไม่มากนะคะ ถ้ามีอาการแค่รู้สึกแบบปวดขัดๆ แต่ว่าถ้าจะทนต่อไปก็อาจจะทนไม่ได้ เราก็อาจจะเริ่มต้นด้วยยาพาราเซตามอลนะคะ ซึ่งก็ทานได้ตามน้ำหนักตัวเลยนะคะ เช่นถ้าน้ำหนัก 50 กิโลกรัมก็จะกินอยู่ครั้งละประมาณ 500 มิลลิกรัม หรือนั่นก็คือ 1 เม็ดนั่นเองค่ะ ถ้าทานไปแล้วอาการดีขึ้นก็ไม่ต้องทานต่อนะคะ หรือถ้ายังมีอาการปวดอยู่ก็สามารถที่จะเว้นระยะห่างได้ประมาณ 6 ชั่วโมงนะคะ ถ้ายังไม่หายปวด 6 ชั่วโมงก็สามารถทานได้อีกครั้งหนึ่งค่ะแต่อย่างไรก็ตามไม่ควรที่จะทานต่อเนื่องทุก 6 ชั่วโมงทุก 6 ชั่วโมงเป็นเวลาหลาย ๆ วันนะคะ ถ้าทานพาราเซตามอลแล้วอาการปวดยังเยอะอยู่ อาจจะต้องลองยาชนิดอื่นๆต่อไปค่ะสำหรับยากลุ่มต่อมานะคะก็สำหรับในคนที่มีอาการปวดค่อนข้างเยอะนะคะคะแนนความปวดเมื่อประเมินแล้วมากกว่า 4-5 คะแนนขึ้นไปนะคะหรือว่าในบางคนที่มีอาการอักเสบของกล้ามเนื้อชัดเจนเลยนะคะวิธีสังเกตก็คือลองเอามือแตะดูบริเวณที่ปวดถ้ามีอุณหภูมิสูงกว่าบริเวณอื่นๆหรือรู้สึกอุ่นๆรู้สึกร้อนๆแบบนี้แปลว่าน่าจะมีการอักเสบที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะยาที่จะให้ก็คือจะเป็นยากลุ่ม NSAID นะคะหรือว่ายาต้านอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นะคะจะเลือกตัวไหนก็ได้นะคะที่เหมาะสมกับเรานะคะแต่จะรู้ได้อย่างไรว่ายานั้นๆเหมาะสมกับเรานะคะจริงๆแล้วไม่แนะนำให้ซื้อยาทานเองนะคะควรจะได้รับการพิจารณาจากแพทย์หรือเภสัชกรก่อนนะคะว่าสำหรับเรานั้นยากลุ่ม NSAID เหมาะสมที่จะให้หรือไม่หรือว่าเป็นยาตัวไหนที่เหมาะสมกับเรานะคะเนื่องจากยากลุ่ม NSAID นั้นมีผลข้างเคียงค่อนข้างเยอะยกตัวอย่างชื่อยานะคะในยากลุ่ม NSAID จริงๆมีเยอะแยะมากมายหลายตัวเลยนะคะที่คุ้นๆหูกันก็จะเป็นไอบูโปรเฟนอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าบางคนก็ยังนิยมใช้ไดโคลฟีแนกอยู่นะคะหรือจะเป็นพวกนาพร็อกเซนนะคะอย่างนี้ก็ได้ค่ะหรือในบางคนที่มีโรคประจำตัวเช่นเป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วนะคะหรือว่าเคยทานยากลุ่ม NSAID ในกลุ่มเก่าแล้วเคยมีอาการแสบท้องปวดท้องอันนี้ก็อาจจะให้ยากลุ่ม NSAID ในกลุ่มใหม่นะคะหรือที่เรียกว่ายากลุ่ม coxib ยกตัวอย่างเช่น celecoxib หรือ etoricoxib ก็ได้ค่ะการใช้ยากลุ่ม NSAID ก็ควรที่จะรับประทานหลังอาหารนะคะถ้าเป็นไปได้ก็รับประทานหลังอาหารทันทีเลยจะดีมากๆเพื่อช่วยป้องกันผลข้างเคียงต่อทางเดินอาหารนะคะนอกจากนี้ยาอีกกลุ่มหนึ่งที่จะให้ร่วมกันก็คือยากลุ่มคลายกล้ามเนื้อนะคะอาจจะเป็นนอจิสิกหรือเป็นโทเพอริโซนก็ได้นะคะ หรือในบางคนที่ใช้ยากินแล้วอาการยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่หรือบางคนที่ยังไม่อยากจะกินยาอาจจะใช้ยาใช้ภายนอกก่อนก็ได้นะคะหรือที่เรียกว่ายานวดนะคะถ้าไม่อยู่ในรูปแบบนี้ก็อาจจะเป็นพวกสเปรย์ก็ได้นะคะสามารถฉีดพ่นไปบริเวณที่มีอาการปวดได้เลยค่ะส่วนจะใช้บ่อยแค่ไหนจริงๆแล้วก็สามารถใช้ได้บ่อยๆเลยนะคะเวลาที่เรารู้สึกเริ่มมีอาการตึงเริ่มมีอาการปวดก็สามารถใช้ได้ค่ะเนื่องจากว่ายาใช้ภายนอกนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาที่ไม่ได้มีตัวยาสำคัญอะไรเท่าไหร่นะคะดังนั้นสามารถใช้ได้บ่อยๆไม่มีกำหนดว่ายานั้นจะใช้แล้วเกินขนาดนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือยาใช้ภายนอกการดูดซึมของตัวยาเข้าสู่กระแสเลือดก็จะค่อนข้างน้อยค่ะแต่ถ้าในคนที่มีอาการของกล้ามเนื้ออักเสบชัดเจนนะคะมีบวมมีแดงมีร้อนนะคะการเอายาไปถูนวดแรงๆอาจจะทำให้อาการอักเสบนั้นเป็นมากขึ้นก็ได้นะคะหรือในบางคนที่เพิ่งเริ่มเป็นแล้วมีการอักเสบค่อนข้างเยอะแล้วใช้ยานวดที่มีฤทธิ์ออกร้อนก็อาจจะทำให้อาการอักเสบนั้นแย่ลงก็ได้ค่ะโดยสรุปแล้วก็คือในคนไข้ที่มีอาการปวดกล้ามเนื้อบริเวณคอบ่าไหล่จากการทำงานนะคะก็สามารถทานยาแก้ปวดตามที่กล่าวมาแล้วนะคะ แต่ก็ต้องเข้าใจก่อนนะคะว่ายาแก้ปวดเหล่านั้นก็คือแค่ลดอาการปวดที่ปลายเหตุ ซึ่งถ้าหากเราไม่กำจัดที่สาเหตุก็จะทำให้เราต้องทานยาแก้ปวดติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน หรือต้องทานยาแก้ปวดบ่อยๆ ซึ่งก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายเรานะคะซึ่งการแก้ที่สาเหตุนั้นนอกเหนือจากการปรับท่านั่ง ปรับตำแหน่งโต๊ะทำงาน ปรับเก้าอี้ ปรับตำแหน่งในการวางคอมพิวเตอร์แล้วนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะในคนที่มีอาการปวดเป็นๆหายๆนะคะ ก็คือการออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างให้กล้ามเนื้อบริเวณต้นคอ บ่าไหล่และสะบักของเราแข็งแรงมากขึ้นค่ะ ก่อนที่จะจบคลิปไปในวันนี้ ฝากกด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้ช่องของพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และท่านใดที่สนใจคอนเทนต์ดีๆอื่นๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage ของเรานะคะ บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูก ช่วยกดถูกใจและกด See First ให้ด้วยค่ะ และท่านใดที่สนใจการรักษาแบบไม่ใช้ยา สามารถที่จะเข้ามารับการรักษาด้วยวิธีกายภาพบำบัด สามารถนัดหมายจองคิวได้ที่เบอร์ 0853699977 0853699977 ค่ะ หากท่านใดมีปัญหาสุขภาพต้องการปรึกษาเบื้องต้น สามารถปรึกษาได้ช่องทางออนไลน์ที่ LINE @บัณฑิตคลินิก ที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้นะคะ หรือทาง chat box ของ Facebook บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ